วันนี้นะครับบูมจักรเพชรนำพระขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับบล็อกแรกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่มาให้ทุกท่านได้ชมกันวันนี้เป็นพระขุนแผนพิมพ์เล็กผงพายกุมารนะครับเป็นเนื้อผงพายกุมารทาบอลนะครับแล้วก็เป็นยันหลังเป็นยัน5นะครับด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ทิมวัดไร่วาลีนะครับแบบนี้ซึ่งอันนี้เป็นบล็อกแรกนะครับเรามาดูพระนะด้านข้างนะครับถ้าเราสังเกตจากลักษณะของการทาบอลจะมีความเลอะในตัวแต่ว่าจำสีของบอลที่ทาด้วยนะครับว่าต้องเป็นเบอร์นี้เท่านั้นนะฮะซึ่งโดยด้านข้างเนี่ยถ้าเราซูมลงไปดูด้านข้างนะครับจุดสังเกตพระเนี่ยจะเหมือนมีเส้นร่องขีดตรงกลางนะครับเป็นแบบตรงที่อย่างที่ผมขีดดูเนี่ยนะฮะจะเป็นจุดที่เอาไว้ดูในพระขุนแผนบล็อกแรกได้นะครับแล้วก็เป็นร่องข้างที่เป็นธรรมชาตินะครับพยายามเลียนแบบยังไงก็จะยังไม่เหมือนในส่วนนี้เนี่ยสวยๆเนี่ยยินดีรับเช่าเนี่ยตั้งแต่ 250,000 ถึง 500,000 อยู่ที่สภาพอยู่ที่ฟอร์มพระนะครับขุนแผนพายกุมารเนี่ยถ้าสวยกว่านั้นก็อยู่ที่หลายๆแสนขึ้นไปสภาพแบบนี้ก็อยู่ประมาณหลักแสน 2-3 แสนนะครับแบบนี้ยินดีรับเช่าเช่นเดียวกันสำหรับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นำพระมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับมาดูกันที่องค์นี้นะครับองค์นี้เหรียญอายุยืนเหรียญอายุยืนของหลวงปู่ศรีเนี่ยมีสร้างหลายเนื้อนะครับส่วนที่ดูในภาพเนี่ยจะเป็นเนื้อนวะซึ่งออกเขียวมีผิวเหลือบๆเป็นจ้ำๆนะครับซึ่งยันตรงกลางเป็นยันอะนะอะด้านหน้าเขียนว่าอายุยืนด้านหลังเนี่ยองค์นี้จะไม่มีตอกเลขนะครับเป็นนวะไม่มีตอกเลขจะนวะจะมีแบบตอกเลขแล้วก็ไม่ตอกเลขด้วยนะครับองค์นี้ไม่ตอกเลขแต่มีโค้ดครับมีโค้ดตัวยันด้านหลังเป็นตัวยันพุทธสังมิอะอะ3ตัวขมวดเนี่ยเป็นยันมะอาอุเป็นยันใบพัดกล่าวว่ารุ่นนี้นะครับพุทธคุณดีทางคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดอุดปัดวันทลายนะครับตรงนี้ก็เป็นเหรียญที่ออกในปี 17 หลวงปู่ศรีแบบนี้สวยๆเนี่ยในอดีตเป็นแสนนะปัจจุบันอยู่หลายๆหมื่นบาทก็ยังรับเช่าอยู่นะครับเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ครับเครื่องรางนะครับวันนี้นำตะกรุดไม้ลวกหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกในสภาพที่มีชำรุดอยู่บ้างแบบนี้ยิ่งทำให้ดูง่ายนะครับศึกษาดูจากเชือกครับสังเกตและจำเบอร์เชือกเลยนะครับลักษณะของตัวเชือกที่เป็นเชือกแบบไหนลักนะครับที่ลงไว้เป็นแบบไหนลักษณะของตัวลายที่มีธรรมชาติเป็นลักษณะการถักแบบชาวบ้านนะครับลักษณะของลายคลื่นลักษณะจระเข้ขบฟันดอกเนี่ยสมบูรณ์จะมีเชือกถักมาด้วยเดิมๆเป็นสายนะครับลงลักมาแบบนั้นก็จะอยู่หลายๆหมื่นนะครับแต่อย่างถ้ามีชำรุดแบบเนี้ยยินดีรับเช่าสตาร์ทที่ 20,000 ขึ้นไปนะครับแบบนี้เลยหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนี่ฮะถ้าเราดูหัวท้ายเห็นไหมฮะหัวท้ายจะมีลักษณะของตัวเหมือนกงจักรเลยนะครับถ้าเราสังเกตดูมีความเก่าจริงนะครับไม่ได้มีลักที่เป็นสีใหม่เป็นตัวลักที่ทำขึ้นมาใหม่ในปัจจุบันนี้มีลอกเลียนแบบเยอะนะครับพวกนี้ต้องอ่านจากธรรมชาติให้ออกนะครับแล้วก็ดูจากลักษณ์ให้ได้ในสิ่งที่เราได้ในการศึกษาพระแบบนี้หรือว่าวัตถุมงคลประเภทนี้เนี่ยดูได้อีกหลากหลายประเภทนะครับดูได้อีกหลากหลายหลวงพ่อดูได้อีกหลากหลายตะกรุดดูได้อีกหลากหลายเกจินะครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านบูมจักรเพชรนะครับปิดตาบัว2ชั้นนะครับหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชอด้านล่างอุดผง12นักษัตริย์นะแบบนี้นะครับเป็นผงที่สีดำๆนะครับอยู่ตรงกลางตรงนี้ทำยากนะครับถ้าเรียนกับหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ทำได้ในชีวิตเนี่ยไม่กี่ครั้งนะครับแล้วก็ ปลุกเสกพระเนี่ยใส่ผงพวกนี้ตลอดนะครับสำหรับพระพิมพ์สมเด็จสำหรับพระที่อุดมีผงเนี่ยผง12นักษัตริย์เนี่ยว่ากันว่าแก้ดวงตกนะครับเอาทำตามตำราโบราณเนี่ยเรียกว่าทำยากจริงๆแล้วก็หาคนที่จะทำในวิชานี้ปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าแทบจะไม่มีหรือหมดไปแล้วด้วยซ้ำนะครับสำหรับวิชาตำรา12นักษัตริย์ที่ได้กันจริงๆถ้าเราสังเกตนะครับเบอร์ตะไบด้านล่างเนี่ยถ้าเราสังเกตดูจะเห็นได้เลยว่าเบอร์ตะไบเป็นเบอร์ตะไบที่มีความหยาบตัวแทงสลับกันบ้างแทงเรียบถ้าเราสังเกตสองฝั่งอาจจะสลับกันบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่เอาไว้พิจารณาหรือจดจำเพราะฉะนั้นเป็นองค์ไปแต่ถึงกระนั้นแล้วนะครับผงอุดเนี่ยจดจำลักษณะของมวลสารที่เป็นตัวผงเดิมๆของเขาเนี่ยสามารถพิจารณาได้ว่าเก๊หรือแท้เป็นยังไงโค้ดด้านหลังมีจุดดูอยู่ว่าโค้ดถ้าเราเอียงดูเห็นมิติของโค้ดหรือเปล่านะครับในสิ่งที่เรามาได้ส่องกันได้ดูกันในวันนี้ยินดีรับเช่าเข้าหมื่นต้นๆนะครับ เหรียญนี้เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญหันข้างครบอายุ 80 ปีหลวงพ่อเงินเกจิที่มีวัตถุมงคลสร้างขึ้นมามีประสบการณ์มากมายในอดีตเนี่ยปลุกเสกงานใหญ่ๆทุกงานแล้วก็เป็นสหธรรมิกกับเกจิอาจารย์หลายๆท่านอาทิเช่นหลวงพ่อเต๋คงทองด้วยในยุคนั้นนะครับซึ่งหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านสร้างรุ่นนี้เอาไว้มีเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะโลหะเนื้อทองแดงที่พบเจอกันบ่อยๆนะครับส่วนในลักษณะของตัวองค์พระเนี่ยจะเป็นบล็อกวงเดือนถ้าเราสังเกตดูด้านข้างตรงนี้จะมีวงเดือนนะครับซึ่งในตัวเหรียญรุ่นนี้เนี่ยในสภาพสวยๆเนี่ยถ้าเราสังเกตจากตัวตัดก็เป็นตัดที่อยู่ในเนื้อเงินครับตัดขึ้นมาแล้วก็มีค่อนข้างเอ็นไปทางด้านหลังสุดมีดเลยต้องเรียกว่าภาษาชาวบ้านเนี่ย ตัดแบบสุดมีดเลยมีขาดนิดเดียวนะครับแต่ว่าจดจำร่องรายละเอียดเอาหูเจาะเอาแล้วก็ตัวห่วงเนี่ยจะเป็นห่วงเงินเดิมๆแบบนี้จะหนานะครับห่วงเงินเดิมๆจะหนาเลยยันด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับปี 2513 สวยๆหลักหมื่นนะครับแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับหลวงพ่อโสธรปี 2513 แบบนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะครับองค์นี้ที่ได้มาเป็นสภาพผิวลุ้งลุ้งยังไงก็คือผิวเนี่ยผ่านออกซิเดชันแล้วผิวเนี่ยมีลักษณะของตัวโลหะที่เงินที่เป็นกลับเป็นสีฟ้าๆออกเป็นเหลืองๆบ้างแล้วนะครับแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นผิวเดิมๆยังไม่ผ่านการล้างเช็ดผิวใดๆนะครับด้านหน้าเป็นองค์หลวงพ่อโสธรมีพื้นลงยานะครับมีร่องรอยของการขุดผิวแล้วก็ลงยาแล้วมีการยึดติดที่แน่นหนาแล้วก็ไม่กระเทาะลอกออกมานะครับแบบนี้ด้านล่างเนี่ยก็เป็นยันตัวพุทธนะครับซึ่งองค์พระนะครับพระจะเป็นเนื้อเงินเพราะฉะนั้นพระรุ่นนี้จะมีการกระแทกหรือเก็บได้โดนจมูกเนี่ยบางทีจะมีหลายองค์ที่มีเก็บรักษาที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นพระรุ่นนี้ลงยาเต็มๆสวยๆแบบนี้สตาร์ทให้หลายๆหมื่นนะครับแต่ถ้าเป็นลงยาที่มีการกระเทาะมีการชำรุดไปเนี่ยในเหรียญแท้เนี่ยอาจจะอยู่แค่หลักพันก็ได้นะครับในรุ่นนี้ร้านอยู่เพชรบุรีตัดใหม่นะครับฝากติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากแวะมาหากันที่ร้านด้วยนะจ๊ะ ขอฝากเพจใหม่ Decode Life ศาสตร์ตัวเลขพลิกชีวิต ทางเรานะครับรับบริการทั้งดูดวงไทย ดูดวงจีน ปรึกษาเกี่ยวกับดวงชะตาราศีที่มีผลต่อดวงดาว ดูจากวันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์นะครับทะเบียนรถรวมถึงการไปดูฮวงจุ้ยถึงบ้าน เสริมสิริมงคลต่างๆ ประจำธาตุประจำปีนักษัตรประจำปีเกิด ซึ่งสามารถจัดได้และวางได้นะครับผมก็จะไปกับอาจารย์ธดาเสนีวงศ์ณอยุธยาและผมบูมจักรเพชรนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และนัดเบอร์ดัตคิวได้เลยนะครับ